มะม่วงค่ะทุกคน วันนี้ซื้อมะม่วงมาสามลูก นี่ค่ะ แต่ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวรอให้มะม่วงออกเยอะๆก่อน ปีนี้คาดว่ามะม่วงต้องถูก เพราะดอกกันเยอะมาก นี่ค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้ พี่ไหมซื้อมาสามลูก ก็เลยจะมาทำข้าวเหนียวมะม่วงกินนะคะทุกคน ฮะ ลูกเล็ก นี่ วันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ พี่ใหม่ก็เตรียมทำน้ำน้ำกะทิไว้นะคะ ทุกคน พี่ใหม่ก็จะใส่กะทิเกลือแล้วก็น้ำตาล ทุกคนให้เข้ากันนะคะ คนให้ละลาย กะทิเป็นกะทิสดนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปตั้งไฟว่างั้นเถอะนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลสูตรใครก็สูตรมานะคะ จะใส่น้ำตาลมากน้อยแล้วแต่ชอบค่ะ หวาน อ่า เค็มปลาแรมปลาแรมนิดนึงเนาะก็จะอร่อย นี่ น้ำกะทิเราเราก็ทำแบบเข้มข้นเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าใส่ข้าวเหนียวลงไปแล้วเนี่ยคือเขาจะได้ดูดเข้าไปในเนื้อข้าวเหนียวเนาะจะได้ซึมเข้าเนื้อ เพราะว่ามันจะจืดนะ ถ้าเกิดทำรสไม่เข้มข้นนะคะ แบบคือหวานก็หวานแบบ แล้วก็ต้องเค็มปลาแรมนิดนึงนะจะได้อร่อยค่ะ นี่เลยค่ะ พี่ใหม่กำลังนึ่งข้าวเหนียว มาค่ะทุกคน ข้าวเหนียวของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวร้อนๆลงไปเลยนะคะ ลงไปอย่างนี้เลย อุ้ยร้อนร้อน นี่เลยค่ะ แล้วก็คนคนคนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวข้าวเหนียวเขาก็จะดูดดูดน้ำกะทิ เข้าไป เข้าไปในเนื้อข้าวเหนียวนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ นี่เลย แค่นี้เองนะคะ นี่เลยค่ะ ต้องเป็นข้าวเหนียวร้อนๆ เพราะว่ากะทิเราเป็นกะทิสดนะ จะได้ไม่มีความบูดนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาพักไว้ประมาณอ่าสิบนาที มาค่ะทุกคนเรามาดูกัน นี่ ต้องมาคนนะคะ ต้องคนนิดนึงนะ เห็นไหม ว้าว สวยงามมาก คือเคล็ดลับของการทำข้าวเหนียวมูนนี่ก็คือถ้าจะให้เขามันวาวนะคะ ต้องอ่าเอาสารส้มลงไปแกว่งนิดนึงเนาะ ข้าวเหนียวเขาจะได้มันวาวนะคะ นี่เลยค่ะ ต้องคนนิดนึงเนาะ นี่ แต่รสชาติเป็นยังไงไม่รู้พี่ใหม่ไม่ได้ทำหวานมากนะทุกคน นี่ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่ถือว่าโอเคแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะไปอ่าหั่น